สวัสดีครับทุกคน พบกับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวอุ๊ชิตับจะมากู้ลอบหลักนี้นะครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า ตรงนี้เป็นลอบปลาช่อนนะครับ แต่ว่ามันท่วมหมดแล้วนะครับผม ถ้าปลาช่อนเข้าสงสัยจะตุยหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม พี่น้อง โอ้ย ท่วมหมดแล้ว ไม่มีที่ใส่แล้ว เลยต้องยกหมดกลับบ้าน ฝนก็มาแล้วพี่น้อง โอ้ย สีแต่นอ โอ้โห โอ้ ปลาอะไร ปลาอะไร อุ้ย ปลานิล วันนี้ปลาช่อนเลย ปลานิลทั้งนั้น โอ้โห โอ้ พี่น้อง โอ้ นิลทั้งนั้นเลย ปลาช่อนไม่เข้า เข้าปลานิล นี่พี่น้อง พอได้กินครับผม นี่ปลา <laughs> เอานี่ ปลานิลนะครับผม เอ้ย พี่น้อง สายทอดนะครับผม โอ้ย มีปลาขาวด้วยครับ โอ้ นะครับ ปลากรอนะครับผม โอ้ ปลาขาว โอ้ ปลากรอสวยๆ จนนะ เอ้ย ปลาขาวเข้าด้วยนะครับผม อุ้ย สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาหาปลาให้ชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝนไล่แล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วด้วยครับ สวัสดีครับ